ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม MR First Channel วันนี้ผมก็จะมารีวิว อีเวนต์โปรโมชั่นใหม่ เกมเศรษฐีนะครับ เป็นอีเวนต์ประจำวันที่ 4 สิงหาคมครับ เป็นอีเวนต์อำลาทิเซีย แล้วก็ต้อนรับ เทพเจ้าซุสนะครับ ก็ผมก็ลูกบาศก์แตงโม วินนี้คงจะเป็นแบบนั้นนะ มาดูกันเลยครับ โอ้ เพราะว่าผมคงจะได้กากที่สุดนะในเซิร์ฟ ได้เถอะ ไม่เฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ยังไงมันก็เจ๊งและเจ๊งหมดเลย โอ้ย เจ็ดแค่ โอ้โหถือว่าผมดวงดีนะไม่เจ๊งครับ โชว์เลยอ่ะ สบายใจ ก็พอแค่นี้กันนะ ถ้า200เพชรไม่มานี่เจ๋งแน่ อ่ะต่ออีกสักลูกนะ ลูกสุดท้ายแล้ว ไปเลย มาซุส โอ้ยไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้ก็ขอพอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ